สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี สำหรับวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับ วันนี้เราเข้ามาพบปะพูดคุยกัน โดยตั้งประเด็น นะให้เห็นชัดๆก็คือจับตาสวนะฮะในการพิจารณากฎหมาย2ฉบับในวันนี้ นะในสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นะครับมีการประชุมรัฐสภา คือเป็นการประชุมร่วมระหว่างสสและสว ในการพิจารณากฎหมายลูก นะสองฉบับที่เข้าสู่สภาวันนี้ นะครับฉบับแรกคือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะแล้วก็ อีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง นะทั้งสองฉบับวันนี้ท่านผู้ชมฮะ ก็ เนี่ยเริ่มพิจารณาวันนี้ แล้วหลังจากนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะโหวตกัน ว่าจะผ่านฉบับไหนบ้าง แต่สิ่งที่น่าจับตาที่สุดก็คือว่า <coughs> ในการเสนอร่าง กฎหมายเพื่อแก้ไข นะเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสกับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการแก้ไขตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญได้มีการแก้ไขเรื่องบัตร1ใบเป็นบัตร2ใบ นะอันนี้ผ่านไปแล้ว มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้ว นะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับ เป็นบัตร2ใบ แต่ปรากฏว่าแม้จะแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะ ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่า ในการพิจารณา กฎหมายลูกวันนี้เนี่ยนะครับ ยังจะเป็นบัตร2ใบอีกหรือไม่อันนี้ แม่นะครับเรื่องอย่างนี้ความจริงแล้วมันไม่น่าที่จะมาพูดกันแล้วแต่วันนี้ก็ยังต้องพูดกันอีก อย่างกรณี คุณวิษณุเครืองาม นะออกมาในเชิงชี้นำก็ว่าได้นะครับเพราะปกติถ้าคุณวิษณุชี้ไปทางไหนเนี่ย ผลออกมามักจะไปทางนั้น นะคือผู้สื่อข่าวไปถามนายวิษณุเครืองาม บอกว่าเอ๊ะ มาถึงเวลานี้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นบัตรใบเดียวได้อีกหรือไม่ นะแล้วนายวิษณุเครืองามก็ตอบว่า ได้ โอ้โหนะครับ นะ ได้ <coughs> ถ้าสวจะเอา ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ การแก้รัฐธรรมนูญ นะครับ การพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยเสียงสว นะครับต้องอาศัยเสียงสวครับ ถ้าไม่มีเสียงสวมาช่วย กฎหมายแต่ละฉบับนั้นก็ มีปัญหา วันนี้ก็เลยมีกระแสออกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะกลับไปสู่บัตรใบเดียว เนื่องจากว่า ถ้าเป็นบัตร2ใบ นะถ้าเป็นบัตร2ใบวันนี้เนี่ยจากการวิเคราะห์หลายๆภาคส่วน หรือแม้กระทั่งการพูดของพรรคเพื่อไทยเอง บอกว่าจะแลนสไลด์ คือหมายว่าพรรคเพื่อไทยนั้นโอกาสชนะการเลือกตั้งนั้นมีอยู่สูง มีอยู่สูงจะแลนสไลด์ ก็กลับกลายเป็นว่าในขณะเดียวกันนั้นในซีก พรรค รัฐบาล นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคพลังประชารัฐ ต้องยอมรับว่าแตกกันเป็นเสี่ยงๆอยู่พอสมควร มีแกนแยกพรรคแยกกลุ่มมีการขับออกกลุ่มธรรมนัส ใช่ไหมฮะก็จะมีการแยกอยู่พอสมควร แต่ในขณะเดียวกันนั้นภูมิใจไทยเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไร ได้สสมาเพิ่มมากขึ้น นะบางคนเรียกว่าซื้อตัวสสหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับได้สสมาเพิ่มแต่พลังประชารัฐเนี่ยนะครับสสลด และโอกาสที่จะแตกเนี่ยมันน่าจะมากกว่านั้น ก็เลยกลายเป็นแนวคิด หรือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าวิเคราะห์กันแล้วกัน นะว่าเอ้าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วกว่าจะปฏิวัติรัฐประหารมาได้คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกว่าจะปฏิวัติมาได้เนี่ยแลกด้วยชีวิต แล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยคสช.สืบทอดอำนาจมาถึงปัจจุบันนี้ โดยพรรคการเมืองก็คือพรรคพลังประชารัฐ นะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในบัญชี อยู่ดีๆจะให้เพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง แบบง่ายๆโดยได้บัญชีรายชื่ออย่างนั้นหรืออันนี้คือการวิเคราะห์ ผมเชื่อว่าในซีกพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและทีมงานวิเคราะห์เรื่องนี้เรื่องเดียวกันครับ เอ๊ะเราจะถ้าเป็นบัตร2ใบเพื่อไทยได้เปรียบแน่ได้สสฟรีๆจากบัญชีรายชื่อจากเดิมเนี่ยนะครับไม่ได้แม้แต่คนเดียวนะ คราวที่แล้วเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียวเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญนั้นไปกำหนดเพดานสสไว้ <coughs> นะไปกำหนดเพดานสสไว้กลายเป็นว่าพรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดไม่ได้สสบัญชีรายชื่อ นะแต่คราวนี้ แต่เดิมผมเชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาหรือทีมงานอาจจะมองวิเคราะห์โอ้ยกระแสเรายังดี กระแสเราไปได้ นะสตังเราก็มีอำนาจเราก็มีกระแสก็พอได้ก็เลยเลือกที่จะใช้บัตร2ใบ แต่พอมาวันนี้กระแสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชนิดที่เรียกว่าณเวลานี้กระแสประยุทธ์แทบไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือผมว่าไม่เหลือแล้วล่ะ นะประชาชนกลดาไล่กันให้จะว่าลึกๆกันก็เกือบทั้งบ้านทั้งเมืองเหมือนกัน แต่ว่าจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง ก็มาวิเคราะห์ว่าเอาถ้าขืนอย่างนี้เพื่อไทยชนะแน่ <coughs> ถ้าเป็นบัตร2ใบ <coughs> เพราะเพื่อไทยได้เปรียบ ก็เลยมีแนวคิดณเวลานี้ จะใช้กลไกทางสว อันนี้ดักคอก็ว่าได้นะครับ ข่าวว่าเฉยๆนะครับจะใช้กลไกทางสวครับ ว่าสวนั้นเนี่ย จะกำหนดทิศทางบัตร2ใบหรือ1ใบ คุณวิษณุเครืองามบอกว่าได้จะเอาบัตรใบเดียวก็ได้ไม่เป็นไรกลับมาได้ครับไม่มีปัญหา นะไม่ต้อง2ใบเอาใบเดียวก็ได้ แต่ต้องแก้รัฐธรรมนูญใหม่ ใช้เวลาประมาณสัก2เดือน เพราะเราจะเห็นวิธีคิดต่างๆเหล่านี้นะครับว่าสรุปแล้วพวกคุณคิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองหรือคิดเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้สวเนี่ยจะมีบทบาทมากนะครับในการ แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ คือถ้าสวจะเอาใบเดียวสักอย่างก็ได้ใบเดียว จะเอา2ใบก็ได้2ใบครับ หลายคนเลยบอกว่าโอ้โหนะครับวันนี้บ้านเมืองเราเนี่ยครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาสร้างสวขึ้นมานี่นะฮะ <laughs> เป็นกลไกของตนเองอยู่ชนิดที่เรียกว่า นะแม้จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญก็แล้วแต่แต่รัฐธรรมนูญเกิดจากคสช.นะครับ นะแม้จะเป็นรัฐธรรมนูญปี60แต่รัฐธรรมนูญเกิดจากคสช.นะก็กลายเป็นว่าเป็นกลไกของ ประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าจะกำหนดแบบไหน นะเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ ในทางการเมือง อันนี้น่าคิดนะครับต้องจับตากันนะ ว่าวันพรุ่งนี้ นะวันนี้อภิปรายกันนะครับมีพรบเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยมีพรรคการเมืองมีรัฐบาลเสนอรวมแล้วก็4ฉบับ แล้วก็พระราชบัญญัติเกี่ยวกับพรรคการเมืองเนี่ยมีคนเสนอนะครับมีพรรคการเมืองสสเสนอรัฐบาลเสนอเนี่ยรวมแล้ว6ฉบับ นะ6ฉบับอยู่ที่ว่าสวจะเลือกฉบับไหนแต่ว่าผมเชื่อ 100% นะครับ สวต้องเลือกฉบับรัฐบาล <laughs> นะฮะสวเนี่ยเลือกฉบับรัฐบาลแน่นอน เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่สวจะไปเลือกฉบับฝ่ายค้านหรือว่าฉบับพรรคเพื่อไทย นะยากครับ นะอยู่ที่สวจะยกมือให้ใครหรือไม่ยกเลยหรืองด ถ้าสมมุติสวเล่นเกมใหม่ ไม่ยกเลย จบเหมือนกันครับ <coughs> นะฮะ และอาจจะไปหาวิธีการแก้รัฐธรรมนูญใหม่เป็นบัตรใบเดียว ก็เป็นทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับการเมืองประเทศไทยที่คิดในเชิงผลประโยชน์ทางการเมือง ของพรรคการเมือง มากกว่าที่จะไปคิดในเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ วันนี้ปัญหาบ้านเมืองเยอะนะครับโควิด วันนี้ถ้ารวม ATK แล้วก็ 40,000 กว่าถือว่าเยอะมากนะครับ นะ ถ้าไม่ใช่ ATK ก็ 20,000 นั่นแหละ 25,000 กว่าก็ถือว่าสูงสุด ถ้ารวม ATK วันนี้แล้ว 45,000 กว่ามั้งใช่ไหมฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้แหละครับ ถือว่าสูงมากครับและมีแนวโน้มที่จะสูงเมื่อวานผมดูประกาศบางจังหวัด เริ่มจะประกาศแล้วว่าที่นี่ห้ามเข้าที่นั่นห้ามเปิดนะครับ ร้านเสริมสวยร้านตัดผม ไม่แล้วครับ นะบางจังหวัดเมื่อวานดูประกาศดู ไม่แล้วครับ ไหนประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าไม่มีแล้ว และยังมีบางจังหวัดอยู่ อันนี้ก็คือความไม่แน่นอนของการบริหารของรัฐบาลนี้ ซึ่งไม่อาจจะบอกอนาคตได้เลยว่าสรุปแล้วทิศทางประเทศไทยเนี่ยนะครับจะฟื้นได้ยังไง มันตอบไม่ได้จริงๆนะเพราะ การขาดองค์ความรู้ของนายก ของรัฐบาลอย่างแท้จริงนะครับคือรู้ไม่หมดรู้ไม่จริง แล้วก็แก้ปัญหาผ่านไปวันๆลากอำนาจอยู่ไปเรื่อยๆอันนี้คือปัญหาของประเทศณเวลานี้นะเขาต้องบอกว่าโอ้ยคุณรีบๆเลือกตั้งเถอะนะครับไอ้บัตร2ใบมันก็ดีแล้ว นะประชาชนจะได้มีโอกาสมากขึ้นชอบพรรคเลือกพรรคชอบคนเลือกคน ชอบทั้งคนทั้งพรรคก็เลือกทั้งคนทั้งพรรค เอาแบบง่ายๆครับ นะเอาแบบง่ายๆประชาชนต้องเลือกตั้งได้ง่าย หนึ่งต้องวิธีการง่าย สองต้องโปร่งใส นะสามต้องเป็นธรรม มันจะต้อง ออกมาอย่างนั้น แต่วันนี้ปรากฏว่าวิธีคิดในทางการเมืองเนี่ย นะครับล้วนแล้วแต่จะเอาประโยชน์ทางการเมืองกันแบบไหนเพื่อตัวเองชนะ ในการเลือกตั้งอันนี้ผมว่าเป็นวิธีคิดที่ มันแย่และสำคัญก็คือสวเนี่ยแหละครับ บางคนนะบางคนก็พูดโอ้โหนี่ตัวถ่วงประเทศเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับจริงว่าไม่ทราบ <laughs> เขาบอกเขาว่าตัวถ่วงประเทศนะไม่รู้พูดถึงสวคนไหนนะครับ <laughs> มันไปได้ขนาดนั้นแล้วฮะ นะ อันนี้ก็เอามาเล่าวิเคราะห์กันฟัง นะครับจากกรณีที่นายวิษณุเครืองามนั้นออกมาพูดว่าโอกาสกลับไปเป็นบัตรใบเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าปัญหาก็คือว่าวันนี้เราจะดูโหวต <coughs> นะดูโหวตว่าวันนี้พรุ่งนี้วันนี้อภิปราย พรุ่งนี้ก็จะมีการโหวตกัน นะว่าสวเนี่ยจะรับร่างของใครบ้าง นะ สวนะครับดูทิศทางสวสสไม่มีปัญหาหรอกครับ นะสสไม่มีปัญหาเพราะสสเป็นผู้เสนอร่างกันแต่สวเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดที่ชัดเจน ว่าจะเอาแบบไหน นะครับผม ฟันธง 100% ครับพอสวรัฐบาลอันเดียวกันอยู่แล้วสวประยุทธ์สวประวิตร นะ อยู่ที่สวิตช์แบบไหนยังไง <laughs> นะฮะ อาจจะไม่ทุกคนนะครับ แต่จำนวนไม่น้อยครับ อาจจำนวนไม่น้อย ที่สวิตช์อยู่ที่ประยุทธ์กับประวิตร นะก็สงสารบ้านเมืองอยู่นะครับฝากกันเถอะ คิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองกันดีกว่า นะอย่าไปกลับไปบ้านบัตรใบเดียวแล้วครับเอาละบัตรใบเดียวก็มีคนเชียร์นะครับอย่างพรรคเล็กต้องยอมรับนะครับว่าบัตรใบเดียวพรรคเล็กก็ได้เปรียบได้มีโอกาส นะถ้าบัตร2ใบพรรคเล็กก็จะแย่ลงอันนี้คือเอาพูดกันแบบตรงไปตรงมานะแต่พรรคถ้าบัตรใบเดียวเนี่ยแน่นอนนะครับก้าวไกลก็น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด ส่วนท่านเพื่อไทยถ้าใบเดียวเนี่ยก็แย่ลง รัฐบาลอาจจะไปคิดแบบไหนแต่ในพรรคร่วมรัฐบาลนะพรรคเล็กๆกลางๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าฝ่ายค้านเองจะ ไปชอบบัตร2ใบทุกพรรค นะพรรคบางพรรคที่มองว่าไอ้ใบเดียวได้ประโยชน์ก็ไปในซีกใบเดียวครับ <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถามมีโอกาสได้ไหมถ้าสวเอาซะอย่างนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนี่คือประเทศไทยณเวลานี้ครับ นะก็ติดตามกันนะครับพรุ่งนี้ ว่าเมื่อวานมี การประกันตัวนี่ก็เป็นข่าวเยอะเหมือนกันนะ ที่น้องเพนกวินกับอานนท์ ใช่ไหมฮะอานนท์นำพา ปรากฏว่ายื่นขอประกันตัว นะประกันที่ศาลอาญาศาลอนุญาตประกันที่ศาลพระนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศาลอนุญาตแต่พอไปยื่นประกันตัวที่ศาลอาญาใต้ นะอาญากรุงเทพใต้เนี่ย ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว โอ้นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ข่าวใหญ่นะ ปรากฏว่า มีการระดมเงินกันสิ่งที่น่าคิดน่าสนใจคือตรงไหนไหม มีการระดมทุนระดมเงินเพื่อช่วยน้องทั้งสอง คือเงินประกัน วันเดียวนะครับ ได้เงินมาเป็น10 ล้าน ไม่ธรรมดานะครับ หลายคนก็ไปคิดว่าเอ๊ะไอ้10 ล้านมีรายใหญ่มาช่วยหรือเปล่าคนมาช่วยใช่ไหมเขาก็มีการเปิดบัญชีกัน เมื่อวานก็มีโอกาสได้คุยกับน้องๆที่เป็นทนายความในทีมเขาเหมือนกัน บอกโอ้ยพี่ นะมันเป็นเรื่องที่ น่าทึ่งมาก ตรงที่ว่า รายที่มาบริจาคส่งเงินมาบริจาคมาช่วย ประกันตัว อานนท์นำพากับเพนกวินนี่นะ บริจาคกันหลักร้อย แต่ได้10 กว่าล้าน น่าสนใจมากนะครับ <coughs> หลักร้อย บริจาคคนละร้อยเป็นส่วนใหญ่ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น112คืออานนท์กับเพนกวินเนี่ยเขาเจอข้อหาตามมาตรา112คนบริจาคเงินก็บริจาค112 บาทบ้าง 1,000 กับ12 บาทบ้าง แต่ท่านคิดดูนะครับ ลองเอาร้อยไปหาร10 ล้านดูนะครับ เอาร้อยไปหาร10 ล้าน มีประชาชนอยู่ไม่น้อยนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเงินมาช่วย เพื่อเป็นค่าประกันตัวของน้องทั้งสองเมื่อวานนี้คุยกันเมื่อวานผมก็ไปที่ ศาลอาญาในช่วงเช้า นะครับไปคดีเนี่ยท่านอดิศรเพียงเกษณัฐวุฒิใสเกื้อหมอเหวง วีระมุสิกพงศ์ คดีเนี่ยตั้งแต่ปี52นะครับป่านนี้ ยังไม่ได้เริ่มพิจารณาเลย เมื่อวานก็เลยเขียนใน TikTok พูดใน TikTok บอกโอ้โหนะครับตั้งแต่ปี52ปีนี้ปี65 13 ปีผ่านมาแล้วผมยังไม่เห็นปรากฏว่ามีผู้ก่อการร้ายแม้แต่คนเดียวเลยแต่ข้อหาเขายังอยู่อยู่เลย มันเป็นการแจ้งข้อหาที่กลั่นแกล้งกันในยุคสมัยนั้นนะครับ นะสมัยนั้นพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี การแจ้งข้อกล่าวหาผมมองว่ามันไม่เป็นธรรมอะนะจะว่าการแกล้งก็แหมแล้วแต่คุณจะพูดแต่ว่าผมมองว่ามันไม่เป็นธรรม คือวันนี้13 ปีผ่านไปมันเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าไม่มีผู้ก่อการร้ายแม้แต่คนเดียวนะครับ นี่ก่อการร้ายนี่คดี โดนเหมือนกัน ปี52ปี53เนี่ยแหละ มันไม่เห็นมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ก่อการร้ายแต่วันนี้คดียังอยู่เห็นไหมฮะเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมณเวลานี้ถ้าดูการบริจาคเงินเพื่อ ช่วยน้องเพนกวินกับอานนท์เรื่องเงินประกันตัวเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ว่าคนอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ นะที่สนับสนุนและเห็นด้วยอันนี้เป็นเครื่องชี้อยู่อย่าง <coughs> นะสำหรับการเมืองในประเทศไทย ครับ วันนี้ก็เอาเป็นว่าเอาสั้นๆขออนุญาตเข้ามาพูดคุยกันนะครับอยากจะให้จับตาสวว่าสวจะโหวต กฎหมาย2ฉบับที่เข้าสู่สภาในวันนี้ นะคือกฎหมายเลือกตั้งสสกับกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง นะซึ่งเป็นการประชุมร่วมของรัฐสภา จับตาครับ นะว่าสว คิดเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงหรือไม่ จริงๆเราวิพากษ์กันมามากพอสมควรนะครับ แต่เขาก็พยายามที่จะออกมาชี้แจงต่อสังคมว่าเอ้ยเขามาเป็นสวตามรัฐธรรมนูญเขาก็รักบ้านรักเมืองเหมือนกัน อันนี้คือคำชี้แจงของสว วันนี้เราก็จะเห็นครั้งถ้าสมมุติว่าสวตะแบงนะครับ ไม่ยอมรับร่าง นะหรือไปใช้เทคนิคในชั้นกรรมาธิการครับ นะวาระที่2นะคือหลังจาก สมมติว่ารับหลักการในวันนี้ นะทั้งกฎหมาย2ฉบับโดยใช้ร่างรัฐบาลเป็นหลักอย่างนี้เป็นต้นนะไม่รับร่างเพื่อไทยเลย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็จะมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณา นะในชั้นกรรมาธิการวิสามัญก็มีสามัญนั้นก็มีโควต้าครับเขาจะมีโควต้าฝ่ายค้าน โควต้าสสฝ่ายค้านนะครับ โควต้าสสฝ่ายรัฐบาล มีโควต้าของรัฐบาล แล้วก็โควต้าของสวเพราะฉะนั้นถ้าดูโควต้าในชั้นกรรมาธิการเนี่ยนะสสรัฐบาลบวกรัฐบาลบวกสวฝ่ายค้านไม่ติดฝุ่นครับ งั้น ข้อกำหนดตัวกำหนด นะฮะเขาวิเคราะห์ว่าเขาจะใช้สวเนี่ยแหละครับเป็นนกลไกในการปรับถ้าสมมติว่าพี่นาดูแล้วว่าเอาละพรรคเพื่อไทยนี่โอกาสชนะการเลือกตั้งสูง <laughs> คือเตะสกัดก่อนแล้วครับโดยกฎหมายอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์อยู่แต่ว่ามันไม่นานแล้วครับ นะพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเห็นภาพลางๆอยู่พอสมควรแล้วว่า สวที่บอกว่าเอาละเรารักบ้านรักเมืองจะเป็นไปตามวิษณุชี้นำบ้างหรือเปล่าบอกว่าเอาละกลับมาบัตรใบเดียวก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ ยกนิ้วมานะกดไลค์กดแชร์ให้ นะครับติดตามรายการตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี นะผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ครับสั้นๆกันเนาะนะครับอ่ะขอให้มีความสุขกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ